สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผมวันนี้ร้านมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆก็จะมาพามารีวิวบรรยากาศการส่งมอบรถไถนะครับ อันนี้เป็นรถไถโบราณนะครับ L280 นะครับขอบคุณเสี่ยใหญ่นะครับ เฮียทำธุรกิจถมที่นะครับที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ผมก็สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ ให้ทางร้านมาส่งเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง บริเวณ อำเภอสีคิ้วนะครับ ผมแถวแถวเขื่อนลำตะคองนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศส่งมอบรถกันครับผมส่งจริงครับ โอนมาจริงส่งจริงครับ ซื้อขายกันจริง ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมใครที่อยากจะได้รถ เก่าญี่ปุ่นราคาหลักหมื่นไว้ใช้งาน หรือว่าพวก L34 L32 36 40 ก็ ทักมาที่ร้านได้นะครับ อาจจะ ขอดูก่อนที่แอดจะรีวิวก็ได้ครับ ทางร้านก็จะส่งข้อมูลให้นะครับ หรือใครสนใจพวกอุปกรณ์อะไรเงี้ยครับ ก็ มาดูที่ร้านหรือว่า จะให้ทางร้านส่งให้ก็ได้ครับ ครับไปดูกันครับผม ตอนนี้เดินทางมาถึงบริเวณเขื่อนลำตะคองนะครับ เราก็จะเห็น มอเตอร์เวย์เส้นกรุงเทพโคราชนะครับที่จะผ่านบริเวณ แนว เขื่อนลำตะคอง มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมตอนนี้ จะมีรถแมคโครรถขุดเยอะๆครับนี่แหละฮะ ผู้กว้างขวางของเมืองอ่างทองครับผม โอ้รถไถเยอะมากครับ เดี๋ยวผมเอารถเข้าไปลงครับผม ครับจัดส่งเรียบร้อยนะครับ L280 นะครับขอบพระคุณเสี่ยใหญ่ครับ จากจังหวัดอ่างทองนะครับ สั่งซื้อ ส่งเลยครับ แล้วก็เสี่ยก็ตีเทิร์นรถเก่าอีกคันหนึ่งครับ เพราะว่ามันเล็กไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ มีของฝากติดไม้ติดมือนะครับผม ขอบคุณครับเสี่ยครับ